สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ รถ ACCORD Gen 9 นะครับ มาใส่จอ Android นะครับแรม 8 ROM 128 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น จอตรงรุ่นนะครับเป็น 9 นิ้วนะครับแล้วก็ หน้ากากตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ จอนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Android นะครับ ก็จอจะเป็น QLED นะครับ ก็สามารถดู YouTube นะครับ ฟังก์ชันปุ่มพวงมาลัยก็ใช้งานได้ครบนะครับ ปุ่ม Voice นะครับ ก็สามารถใช้ได้ปุ่มอยู่ที่พวงมาลัยนี้นะย้อนกลับมาแล้วก็ ย้อนกลับ ยกหูนะครับ แล้วก็จอนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันเดิมเนี่ยนะครับของจอเนี่ยก็จะ sync กับจอ i-mid ข้างบนนะครับ คือเห็นไหมครับนาฬิกาอะไรเงี้ยก็จะตรงกันนะครับ นี่ก็จะ sync กันหมด แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองอะไรก็จะขึ้นตามนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนกล้องถอยนะครับ กล้องถอยก็จะขึ้นทั้งสองจอนะครับ จอเก่าด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ แล้วก็ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ อันนี้ชัดๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็ FM นะครับ ในส่วนของ FM เดิมก็ยังใช้ได้นะครับ ในส่วนของ GPS นะครับ แล้วก็แบ่งหน้าจอนะครับ อันนี้ยังไม่ได้อัปเดตแอป แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ อันนี้ฟังสองอันไม่ได้ฟังเป็นเสียงนะ ทัชสกรีนไหลลื่นมากนะครับ อันนี้ค่อนข้างเร็วเลยครับแรม8เร็วสุดแล้วนะณตอนนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ